สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการเริ่มใช้งานโปรแกรมออกบิลขายได้ภายใน 3 นาที โดยวันที่ 2 มกรามีรายการค้าเกิดขึ้นดังนี้เลยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเริ่มใช้งานโปรแกรมโดยการออกบิลขายได้ภายใน 3 นาทีนะครับ เราก็จะเข้าไปกันที่ระบบขาย มาดูที่เมนูขายและรับเงินนะครับ เลือกขายสด คลิกปุ่มเพิ่มด้านบนนะครับ ซ้ายมือ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เล่มและเลขที่เอกสารเราจะให้โปรแกรมรันให้นะครับ เราจะมาใส่วันที่เอกสาร เป็นวันที่ 2 มกรานะครับ จากนั้นมาใส่ที่รหัสลูกค้านะครับ เป็นบริษัท CP Extra จำกัดมหาชน จากนั้นเราเลื่อนลงมานะครับ มาเพิ่มสินค้าด้านล่าง ตรงบาร์โค้ดสินค้านี้ถ้าเกิดเรามีเครื่องสแกนยิงก็จะรวดเร็วมากเลยนะครับ เราก็จะถ้าเราไม่มีเราก็จะมาเพิ่มตรงนี้นะครับ รหัสสินค้า เป็นวัสลีนเซรั่มจำนวน 1 ลังกับวัสลีนโลชั่นจำนวน 1 ลังนะครับ แล้วก็จะได้ยอดรวม ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ยอดชำระจำนวน 4,654 บาท จากนั้นเราก็จะมาเลือกวิธีการชำระนะครับ เป็นเงินสด เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคลิกด้านบนเลยนะครับ คลิกบันทึกด้านบน เมื่อกดบันทึกเรียบร้อยก็จะกลับมาขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการพิมพ์ใบกำกับภาษีขายเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ หลังจากที่เราออกบิลเรียบร้อยแล้ว ก็จะมากดที่ 3 จุดด้านนี้นะครับ เพื่อแสดงแถบเมนู จากนั้นเลือกคำสั่งพิมพ์ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เลือกกดแบบฟอร์มมาตรฐานที่ทำไว้ ก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะสามารถส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ โดยการดาวน์โหลดหรือเซฟเพื่อที่จะส่งไปให้ลูกค้า ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ